ประตูหนึ่งรถอย่างเยอะเลยช่วงเย็น ติดหางแถวถึงตรงไหนแล้วไม่รู้นะ มันเริ่มมีแต่ผมเข้ามาตอนบ่ายสองบ่ายสองกว่าแล้วเกือบบ่ายสามแล้ว รถเริ่มเยอะแล้ว ผมเข้ามาตอนบ่ายสอง บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วมั้งหางแถวมันอยู่ตรงโค้งพอดีอ่ะ ตรงโค้ง ไอ้กลับรถมหาพรพอดีอ่ะ แต่ตอนเนี้ยน่าจะทะลุไปนู่นแล้วแหละ คิดว่าน่าจะเลยโค้งไปแล้ว B5 กับ C3 ก็ติดแต่ตอนเนี้ย